สี่ราศีโคตรปังตังเต็มเป๋าใครจะปังมาดูดู หมอดูดังเผยดวงรายเดือนโคตรปังกันยานี้ใครจะปังใครจะพังมาดู กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอช้างเปิดสี่ราศีการเงินปังราศีใดเงินทองมากองตรงหน้าราศีได้โชคลาภไม่คาดฝันราศีใดที่ต้องระวังราศีรักรุ่งมีเสน่ห์ หมอช้างทศพรศรีตุลาเปิดดวงรายเดือนกับหมอช้างคลิปล่าสุดดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกันยายนมีดวงดาวเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลายราศีดวงจะดีขึ้นทั้งการเงินและการงานดังนี้ กลุ่มราศีดวงการเงินปังในเดือนกันยายน ได้แก่ ราศีเมษปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการเงินค่อยๆลดน้อยคลี่คลายเดือนนี้จะหมุนเงินได้คล่องตัวขึ้นมีโอกาสมีรายได้ต่างๆดีขึ้นการขอเครดิตสินเชื่อหรือทำอะไรใหม่ๆจะได้แหล่งเงินทุนเงินกู้ที่ดี การงานมีการบุกเบิกเรื่องงานเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เหนื่อยหน่อยศัตรูอุปสรรคเยอะจะส่งผลดีต่อการเงิน ราศีเมถุนเด่นมากเรื่องโชคลาภลงทุนอะไรเสี่ยงๆมีโอกาสลุ้นสูงมากหรือสัมผัสที่หกให้มั่นใจลางสังหรณ์ตัวเองจะแม่นยำจังหวะดวงดาวส่งผลให้ได้โชคลาภไม่คาดฝันหรือมีโอกาสเดินทางไกลจะมีโชคกลับมาเรื่องการเงินอะไรลืมไปหรือหายไปแล้วมีโอกาสจะได้คืนมาการงานวุ่นวายมากรับผิดชอบหลายอย่างงานตัวเองงานคนอื่นต้องจัดตารางให้ดีและดูแลเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ ราศีกันจังหวะการเงินมีพลังโอกาสความมั่นคงทางการเงินเจอรายได้ใหม่ๆหลายๆทางอาชีพที่เจอผู้คนเยอะๆในหน้าตัวแทนจะส่งผลดีส่วนแบ่งคอมมิชชั่นรายได้เป็นกอบเป็นกำ เตือนเดือนนี้ทรัพย์สินของมีค่าจะหายหรือรายจ่ายจากการซ่อมแซมรถอุบัติเหตุแก้เคล็ดเอารถไปเข้าศูนย์หรือนัดหมอทำฟัน ราศีมีนเป็นราศีที่มีเงินทองมากองตรงหน้าจังหวะดวงมีช่องทางทำเงินหรือหารายได้ใหม่เดือนกันยายนงานคึกคักเงินก็เข้ามา งานเกี่ยวกับเซ็นสัญญาเจรจาร่วมหุ้นลงทุนจะเกิดข่าวดีการเงินงอกเงยมากขึ้น เตือนกลางเดือนระวังเรื่องความขัดแย้งหุ้นส่วนคู่สัญญาเพื่อนร่วมงาน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ช่อง มอชังทีวี เอาละพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจตกข่าวได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่ะ สนใจเตาย่างและเครื่องครัว สั่งทำสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม หรือ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม